เอาละครับทุกคนขอกลับทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า PORSCHE MISSTION R นะ ก็คือแต่ก็คือจากที่คลิปแล้วนะผมติดติดไอ้นี่ไง Porsche Taycan Turbo S เนาะว่ามันก็ดีกว่าที่คิดเนาะ ผมก็นึกว่าได้ว่าผมก็มีคันนี้อยู่นี่หว่านะ PORSCHE MISSTION R ผมขอไม่แต่งลายนะ คือแต่ผมแต่งไปแล้วไงหมายถึงแต่งเครื่องนั้นเนี่ย อ่ะให้ดูแล้วกันว่าแต่งไงบ้าง นี่เครื่องก็มีนี่นะ แต่งได้ เป็นเรสจากเดิมเนาะก็แต่งเครื่องได้ แต่งได้น้อยมากนะ แต่งยาง ซึ่งยางผมก็เป็นยางเดิมเนาะ เป็นยางมิชลิน น่าเป็นยาง slick อยู่แล้ว แล้วแต่งแก้มยางให้ใหญ่สุด ไม่ได้แต่งอันนี้นะ ขนาดล้อ เอ้ย แต่งได้เพิ่ม เข้าโค้งดีขึ้นเหรอวะ เออ นี่ผมไม่รู้ ผมก็ไม่ได้แต่งได้ประมาณนี้แต่งได้น้อยมากเลยนะคันนี้ เนี่ย differential ก็ เนี่ยมีแค่เนี้ยแรลลี่กับ diff น้อยมากคันนี้ของแต่ง แล้วมีเบรก ช่วงล่างก็มีแรลลี่กับ diff เฉยๆ แล้วก็น้ำหนักออก สี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโล ประมาณนี้คันนี้ของแต่งน้อยมากจริงๆอ่ะ อืมแบงค์รอดู แต่งได้แล้วเป็น class X นะ ถ้าแต่งสุดแล้วเป็น class X ทันทีเลย Mission R เนี่ยปะลูกเล่นแต่ลูกเล่นมันเยอะไง เห็นปะมีไฟที่สปอยเลอร์ด้วย แล้วไฟตรงที่ตูดแล้วมีเขียนว่า Porsche ด้วย โคตรโหดโคตรอันตราย ก็ประมาณนี้ข้างในก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากครับแต่งอะไร นี่ถ้าแต่งสุดจะเป็น class X เก้าเก้านะ speed หกจุดสาม handling แปดจุดหนึ่ง acceleration สิบ launch สิบ braking สิบก็ประมาณนี้แต่งสุดได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งพันเจ็ดร้อย นิวตันเมตร ประมาณนี้ น้ำหนักตันตันสามนิดนิด หนึ่งจุดสามตันนั่นแหละ อุ้ย บอกเลยโหดเนี่ยภายในโหดโหดเนี่ยภายในมันดีตรงที่ภายในนี่แหละ คราวนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมเซตแบบ เน้น top speed เน้นเน้นอัตราเร่งหรือเปล่าเนี่ยผมจำไม่ได้อะ เออหวานหน้าผมหน้าเซตเป็น top speed อะ โอ้โหอัดเต็มเต็ม มาดูกันว่าถ้า วิเดี๋ยวนะขอดูหน่อย top speed สูงสุดเจ็ดแปดนะจำไว้เจ็ดแปด เออว่ะ มันสุดแล้วนะครับผมปรับเป็นเน้น top speed นะไม่ไม่เน้นอัตราเร่ง คือถ้าปรับลงมาอีกอ่ะแบบคือแบบถ้าไม่เน้น top speed ก็ปรับลงมาได้อีกนะมันจะได้เร่งดีกว่านี้ มาหาด่านเล่นกัน ต้องเป็นด่านที่ซิ่งซิ่งหน่อย กอลาสเลยดีกว่า กอลาสกอลาส หู class X เล่นกอลาสบอกเลยบันเทิง เฮ้ยเหลืออีกอันหนึ่งวะอีกอันอีกอันหนึ่งแล้วกัน โอ้แต่บันเทิงแน่คนดู รอบนี้ถ้าถ้าแบบ รถคลาส เอส สอง หรือคลาส X แล้วปรับเป็นแบบนี้ผมขอเล่นกอลาสกับแบบนี้แล้วกันนะ มันจะได้แบบไอ้นี่เหมาะสมกัน ว่าเรารถแบบคลาส E มาเล่นนะชาติไหนมันจะจบ ก็จะ speed น้อยกว่า Taycan อีกนะเนี่ย ประหลาดดีแฮะ เบรก เบรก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 โหดจัดไอ้คันนี้ เบรกโหดจริงเบรกโหดจริง เฮ้ยตอนนี้ผมขอแป๊บนึง เดี๋ยวนะ มันมียุงอ่ะ โอเค ไปเปิดที่กันยุงมาแล้ว หวังว่าจะไม่มียุง นะขอ แต่คลิปนี้นะจะไม่ตัดอะคนดูไม่เห็นว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบตัดคลิป ตัดนิดหน่อยอะ เดี๋ยวตัดนะ เออเดี๋ยวไม่เข้าใจถ้ามันทำไม เขาไม่ให้เราตัดเข้าถนนหลักเลยอะ เนาะ จะให้วิ่งอ้อมแบบนี้จะมาทำไม เพราะว่าทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด
In two hundred meters.
เนี่ยทำไมไม่ให้เข้าเนี่ยไม่ให้เข้าเส้นหลังแต่แรก ไม่ค่อยเข้าใจ จี พี เอส เกมนี้นะ
Recalculating route.
เออ นั่นไง เออแทนที่จะเข้าเข้าเส้นหลักไปตั้งแต่แรก ก็งง
In two hundred meters,
เขาคงคำนวณได้แบบนั้นแหละว่า
turn left.
ถ้าวิ่งเส้นรองอ่ะและทางมาสั้นจริงแต่ว่าระยะทางที่แบบใช้จริง แต่เวลามันยังไงเส้นตรงๆไงต้องเร็วกว่าอยู่แล้วอ่ะ
In four hundred meters,
ต้องไปทำการบ้านมานะภาคหก
turn sharp left. Turn around
ระยะทางมาสั้นกว่าก็ จริงแต่เวลา
when it is safe to do so.
ไงทางตรงก็ต้องเร็วกว่า เออ นี่ first person เป็นรถแข่งไงเนี่ยเห็นปะพวงมาลัยเป็น เหมือน เอฟ วัน เลย ซิงจัดซิงจัด โอ้โห แต่นานอยู่นะกว่าจะถึง แต่นานแน่คลิปนี้นะมียี่สิบนาทีบวกๆอะ แต่เขาคงดีอยู่ไม่ได้แย่ ยกเว้นแต่เกมไม่เด้งว่าผมอัดมาหลายคลิปติดแล้วอ่ะ ก็ถ้าเกมเด้งก็ตัวใครตัวมันอ่ะ
At the roundabout, take the second exit.
คือผมอัดแบบไม่เกรงใจโน้ตสบุ๊กเลยอ่ะ อัดมาหลายคลิปติด ตั้งแต่คลิปรีวิวจี๊ปอ่ะ ขอดูแวะดูหน่อยแป๊บนึงว่าผมกี่คลิปแล้ววะ <coughs> หนึ่งสองสามสี่ห้า คลิปนี้คือคลิปที่ห้าแล้ว น่าจะลงวันศุกร์แหละ ไม่ลงแล้ววัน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 อาทิตย์แต่ผมกะว่าผมจะลงอยู่ แต่ไปคิดมามันเหนื่อยอะทำคลิปเยอะ บวกกับว่า
Four hundred meters,
ตอนเนี้ยเกมหลายๆ อย่างอะมันอัปเดตมา
turn left.
มันไม่ค่อยดีอัปเดตไม่ค่อยดีบอกผมไม่มีตังค์ในเกมหลายเกมได้ก็เลย
Turn left.
ยังไม่สามารถรีวิวหลายๆอย่างได้ มันก็มาลงที่ Forza นี่แหละ ที่ผมพอจะมีอะไรให้รีวิวให้คนดูได้ดูเนี่ย เออ ดูน่าเกลียดใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวปรับปรุงให้ เออกระจกหน้ารถมัน เออ นี่ไง ใส่ขึ้นเยอะแล้ว บางทีอาจจะเหมาะกับการถ่ายรูป โอ้โห เห็นปะ เฮ้ยแซวกิ๊บมันดีจัดเห็นปะ คือล้อหนึ่งมันยกออกมาแล้วอะ นี่รูปนี้อาจจะได้เป็นหน้าปกคลิปก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะ รูปนี้ ปกคลิป ใช่ปะหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมปกคลิป เดี๋ยวมันหายไป เออว่ะ จี เอ็ม เอ ที่ห้าศูนย์ไม่มี อุ้ยอุ้ยยืม เออ ลืมไม่ ลืม ยัง ยังไม่ถ่าย ปก จี เอ็ม เอ ที่ห้าศูนย์นี่ว่ะ เออว่ะ ลืมไปเลย ก็ว่าอยู่ทำไมถ่ายรูปแล้วมัน ไอ้นี่ ไม่มี จี มันขาดไปคันหนึ่ง คันนี้เขาคงดีนะเนี่ย แต่เสียงนี่แหลมจัดเลยอะ เสียงยังแหลม เสียงมอเตอร์แหละไม่เสียงอะไรหรอก มาถึงแล้วเบรก
Horizon Arcade will begin soon. Why not say hello to the other drivers whilst you wait?
อุ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ผมเคยเล่นนี่หว่า Anything Goes สี่สิบโล มันก็ต้องอันนี้ดีวะ ท้าทายสักหน่อย ขอยืดเส้นยืดสายก่อน ว่า บันเทิงแน่ บันเทิงแน่ๆเฮ้ยเออเออว่ะรถคาร์ จี ที มาเยอะจัดอะ ปรับเป็นโปรเหมือนเดิมนะยังไม่ปรับเป็น Expert เอ้ยไม่ใช่ยังไม่ปรับเป็น Unbelievable อะ อันน่าจะโหดไป รับไม่ได้เฮ้ยมี X บี เอ็ม เอ็กซ์ ห้า Model อ่ะ รอบนี้ต้อง อาจจะมิมหน่อยเพราะว่า ความเร็วมันค่อนข้างสูงมากๆเลย แบบแป๊บเดียววิ่งถึงสามร้อยแล้วเนี่ย แล้วรถเราก็ มีจุดอ่อนตรงที่ top speed ไม่มากด้วย สามร้อยห้าสิบ คลาส X บางคันวิ่งแบบ สี่ร้อยห้าสิบอะบางทีเขาอาจจะเร็วกว่าเราร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย อุ้ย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 โอ้โหได้ได้ มันมันก็เหมือนเป็นกรรมแหละเพราะเราก็ บางทีใช้พิงคันอื่นเอาอะเวลาแซง มาดีมาดีขออนุญาตมิมขออนุญาตมิม แต่รถเขาแรงกันจริงๆนะเนี่ย แรงจัดประหยัดจริงอะบอกไว้ก่อน เบรก โอ้โหโหโหโดนแซงในโค้งเลยเหรอ เอาดี โหดไปตัวแรงวะน่า เหมือนเคยมีแต่ไม่ใช่เคยมีเคยมี Roblox ด้วยอ่ะ นี่ก็ขยันแทรกจริงๆเลยเนาะ เคยมีใน Roblox แต่จำชื่อไม่ได้ ใจเย็นท้ายอย่าเพิ่งปาดลูกเรามันขับเซ ดีนะจูนดีนะผม จูน top speed มาไม่งั้นเละแน่ทางตรง เนี่ยทางตรงยาวๆแบบนี้เลย มองอะไรไม่ค่อยทันด้วย อาจจะไม่ได้พูดมากนะนั่นกับขอนี่นั่นกับขอไฟ เข้ากิฟสี่ลูก เอาวะข้างหลังก็ตามมานี่ก็เป็นทางเหมือนทางคล้ายๆกอลาสอยู่นะส่วนนี้ แต่กอลาสจะเลี้ยวขวาเนี่ยตรงเนี้ย แต่ตรงโค้งที่เขาหักให้อะกอลาสจะเลี้ยวขวา มาแล้วว่า เราต้องใส่เต็มที่แล้ว เข้ากิฟให้หน่อยลูกอย่าเพิ่งกวนตอนนี้ คือหลังไปแล้วหน้าไปด้วย น่าจะเลี้ยวแรงไป หลังมาหลังมาเป็นสากกระเบือเลยเนี่ย รถใครจอดอยู่จ้า ขอแซงขึ้นไปก่อน แต่ข้างหลังมาเป็นเยอะจริง ลองเมมแล้วผมเนี่ย ห่างขับไปสองคันหน้าเยอะอยู่อะ ลงซิ่งแล้วคันข้างหลังก็ซิ่งพอๆกันนะ โอ้โหตามติดจัดเลย นี่แทบไม่ปล่อยคันเร่งแล้วเนี่ย เรารู้นะว่านายมีเป้าหมายไปที่หนึ่งเหมือนกัน งั้นเราก็ต้องไปด้วยกันเลยละกัน ทางตรงแบบนี้มีโอกาสโดนแซงอ่ะเพราะว่าผมมันสุดแล้ว เนี่ยรถผมมันสุดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยลืมดูว่ามันมีโค้ง ก็ยังได้อยู่อ่ะ ได้อยู่แต่ล้อหลังไปแล้วล้อหน้าก็ไปด้วยเมื่อกี้เกือบ เอาว่ะเข้าเมืองเล็กๆแบบนี้ กับความเร็วระดับนี้ โอ้โหเมืองเล็กก็เท่าจิ๋มมดแล้วขับเข้ามาตั้งสามร้อย โอ้โห ใจเย็นครับใจเย็นหลอกตัวเองเนี่ย อืมได้อยู่ มันติดแล้วเพราะผมพลาด โค้งเมื่อกี้ ไอ้สามคันหน้าวิ่งติดกันเป็นรถไฟเลย เพิ่งสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสอยู่นะ เฮ้ยไม่เห็นละ แต่ข้างหน้าดิ ไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหวไหมไหวไหมไทยคาน ไทยคานอะไรล่ะมา Mission เออมันชื่อ Mission ลืมชื่อโรเด็ก โอเคข้างหน้ามีโค้งหักศอก โอเคผ่านไปได้ มีชนตุ้มตามนิดหน่อย โค้งความเร็วต่ำคันนี้ไม่ค่อยถนัดนะเนี่ย มันถนัดโค้งที่มันแบบ speed ขึ้นมาหน่อย หรือเป็นเพราะจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำมากๆเลยมั้งทุกคนเพราะเป็นรถแบบ อี วี ไง จุดศูนย์ถ่วงมันเลย ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลย เห็นปะหน้ามันจะดื้อมากเวลาตอนเร่งออกตัว ความเร็วต่ำๆมันก็ดื้อหมดเลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้อหลัง เมื่อกี้ ล้อหลังดีๆก็ เกิดอาการ ไม่เกาะถนนซะแล้ว ต่อไปก็เป็นโค้งแล้วทุกคน ไม่มีทางตรงแล้ว โค้งเริ่มเยอะแล้ว โค้งนี่แหละ ค่อยๆค่อยๆเออแต่ข้างหลังมาเป็นรถไฟ เอาว่ะงั้นเราต้องลากขบวนเราไปให้ไปจ่อยคันหน้าขบวนหน้าให้ได้ คือขบวนรถไฟ PORSCHE จะตามไปติดขบวนหน้าซึ่งขบวนหน้าคือรถอะไรผมยังไม่เห็นชัดเจน ไม่ สี่ล้อไปหมดเลย ไม่ขอโทษด้วยอันนี้ต้องรีจริงๆมันไปทั้งสี่ล้อแล้วอะ แต่ถ้าคนแบบเก่งจริงก็น่ากลับมาตั้งหลักได้นะ ซึ่งไม่ใช่ผม หกนาที ผ่านมาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้ว คันนี้ดีอย่างหนึ่งนะไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ระหว่างขับเลย มีอยู่เกียร์เดียวจะรู้อ่ะ เพราะว่ามีถ้ามันมีสี่เกียร์มันจะโกงไปแต่สี่ล้อไปอีกแล้ว ถ้ากิฟสี่ล้อไปนี่นรกแตกมากอะ ไปอีกแล้วเริ่มหายแล้วไหมกิฟมันเริ่มหายวะ อุ้ยลูกชนปุ๊บหน้าดื้อทันที กลับขออภัยกลับขออภัยไอ้ส่วนที่ผมรีไปต้องกลับขออภัยจริงๆนะคนดู อืมโอเค เร่ง speed สูงสุดแล้วก็เบรกอีกแล้ว ถ้าผมไม่มีเส้น guideline นี่ตายแล้วนะเออพูดตรงๆอ่ะ ไอ้เส้นนี้ช่วยชีวิตหลายรอบ ใน Assetto Corsa Competizione ด้วย ผ่านมาครึ่งทางแล้วต้องเติมจีไปได้แล้วนะ สี่ล้อหลุดอีกแล้วพี่น้อง ใจเย็นใจเย็นต้องบอกตัวเองเนี่ย นั่นไง แซงไม่ได้แล้วจะมาขัดขวางความเร็วพี่ทำไมอ่ะ เออ เดี๋ยวนี้มีมาตรงมาแตะรถเราอ่ะ โอ้ยโค้ง เอาอะข้างหลังก็ยังนัว เฮ้ยเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วเห็นเริ่มเห็นข้างหลังสุดแล้วเห็นที่สามแล้ว มาเห็นเส้น guideline แล้ว แต่พอไปได้อยู่ เนี่ยแสงมันสว่าง แสงแดดมันสว่างจนไม่เห็นเส้น นำนำแบบ นำไกด์แล้วเนี่ย โอ้โหสี่ล้อหลุดแล้ว กริปทั้งสี่หลุดพร้อมกัน นายไม่หลุดบ้างเหรอ ทำไมนายขับอย่างแบบรถมันดูดกับพื้นตลอดเวลาเลยวะ ล้อหลังไปอีกแล้ว ล้อหลังนี่ไปก่อนเพื่อนเลยเนี่ย เออใครมีทักษะ ประคองแบบให้รถมันเกาะถนนตลอดเวลาได้นี่บอกผมได้นะผมอยากได้ จะขับรถให้มันดีขึ้นหน่อยเนี่ยจะไม่ต้องมากดรีหลายรอบเออ มันเสียเวลา ตอนนี้ทางตรงลากยาวเลย อุ้ยตรงนี้หน่อยนึงหน่อยนึงอ่า ใครอุ้ย บี เอ็ม ตามมาเหรอวะ เอาดี บี เอ็ม ตามมา ทางตรงไม่น่าสู้เขาได้นะ ตามทันตรงทางตรงมานี่รถเขาไม่พูดยังไงรถเขาอะนะ เสียงลมเข้าเยอะจัดอะถ้าเปิดเป็น first person เออได้มีโค้งตัวยูแน่เลยว่ะ นั่นไงโค้งตัวยู ตัวยู มาว่ะ บี เอ็ม เรา บี เอ็ม จะมาถึงก่อนหรือโน้ตบุ๊กผมจะน็อกก่อนอัดมาแล้วห้าคลิปอย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ ใบ แต่ก็แลกกันนะสมมติผมจูนแบบ ระยะเกียร์ให้สั้นอ่ะตรงนี้น่าเล่นได้ดี แต่ตรงทางตรงแบบนั้นน่ะเสียแน่ เสียอันดับตรงทางตรงแน่ดีนะจูนมาดี ไม่จูนมาดีจูนให้ speed มันสูงสูง แปดสิบสี่แล้วว่ะ อือหือ อะไรแบบแวบอะไรแบบแวบ มันผมเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ ผมไม่ได้ตาฝาดไปแน่ ผมเห็นมันได้อย่างชัดเจน และผมก็เห็นมันแล้ว เหลือแค่ต้องตามมันให้ทันแล้วแหละ ต้องกด W ให้ได้นานที่สุดเท่าที่กดมันได้แล้วแหละ W พลังของปุ่ม W จะรั่วเลยนะครับ เฮ้ยสี่ล้อไปแล้วอะไรวะแต่ไม่เป็นไรนั่งหลังใหม่ได้แต่ไปเมื่อกี้ไปทีเดียวไม่ได้ไปนาน นี่ครับมันลัดวันนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยมันขัดขับกันเรียงกันสามคันข้างหน้าเลยว่ะ เราใจดี ไม่ปล่อยคันเร่งหลุดออกไปหรอกเว้ย จำได้นะต้นเกมทำอะไรไว้ อุ้ยปอด เอ้าเลย checkpoint เอาไม่เป็นไรผู้เล่นมีพลังย้อนเวลาเว้ย ฮ่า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  กลับมาแซงมันได้ จำได้ไหมตอนต้นเกมมันแบบมันสะกิดเราจนเรา เสียให้มันไปรอบนี้เราแก้แค้นมันได้ละ จบที่สามนะหูคาร์ด X หมดเลย ถ้าเรามี Porsche อาร์ เอส อาร์ แล้วก็ Ferrari เก้าเก้า X Evo โอ้โหบอกเลย บันเทิงจัดอะดูที่สุ่มได้อะไรข้ามเลยแล้วกันโอ้โหนิดเดียว เกือบเกือบเป็นรถบรรทุกหันษาละจำได้ไหม มาก็มานี้ผมก็เหนื่อยแล้วอัดคลิปหลายคลิปต่อกันติดเออ คลิปนี้น่าลงวันศุกร์นะ เออประมาณนี้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรืออยากให้ผมรีวิวรถคันไหนที่แบบว่า มันไม่แพงจนเกินไปก็บอกมาได้นะไม่ไม่เกินหนึ่งล้านยิ่งดี ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย